ครับก็
สวัสดีครับ
สวัสดีพบกันในวันนี้นะครับซึ่งเป็นการไลฟ์สดที่เรามีการนัดหมายซึ่งปกติแล้วคุณนรินทร์
ครับผม
เราจะไลฟ์กันในช่วงของวันเสาร์
ฮะ
บ่ายๆวันนี้ถือได้ว่าเรามา
ครับ
โอกาสพิเศษ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนวัน
เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนวันเปลี่ยนเวลาเพื่อเผื่อแฟนๆที่กำลังชมอยู่จะได้มีเวลาว่างในช่วงนี้ด้วย
ครับ ครับ ส่วนใหญ่ก็วันนี้ก็หยุดยาวเนาะหยุดยาวตั้งแต่วันพุธนะครับ
นะครับ หยุดยาวหยุดยาว ครับเดี๋ยวขอแนะนำอย่างเป็นทางการอีกสักหนึ่งครั้งนะครับผมกูรูเจ๋งพร้อมด้วยกับ
ผมกุลนรินทร์ครับ
วันนี้เราจะมาไลฟ์สดในเรื่องของรถสามล้ออเนกประสงค์
อ่า
นะครับซึ่งวันนี้เรามีเขาเรียกว่าเราได้มีเคล็ดลับดีๆนะครับเราเราเรามีเคล็ดลับดีๆที่จะมาแนะนำแฟนๆที่กำลังจะเลือกซื้อ
ครับผม ครับ
ที่กำลังจะมองหา
ครับผม
ที่กำลังที่ตัดสินใจไปแล้วด้วย
ฮะ
นะครับกับคำถามกับกับเขาเรียกว่าอะไรกับคำแนะนำที่ว่าห้าข้อสั้นๆในการดูแลรถไฟฟ้าให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน
เรียกได้ว่ารถไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
มาตอบโจทย์ในช่วงหลังที่มีวิกฤตการณ์น้ำมันแพง
ครับ ใช่ครับ ใช่
นะครับ หลายๆคนก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นลูกกลุ่มลูกค้าใหม่ที่ยังไม่ได้ทำความรู้จักไม่ได้คุ้นเคย
ครับ ครับ
หรือว่าไม่เคยใช้งานรถไฟฟ้ามาก่อน
ครับ ใช่ใช่
นะครับ แต่ก็เลือกที่จะลงทุน
ลงทุน
ในรถไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสรุปห้าข้อสั้นๆเนาะ
ครับ ครับที่จะทำให้การใช้งานรถไฟฟ้าได้มีอายุงานใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้น
ยาวนานยิ่งขึ้นอ่าครับผม
นะครับแต่ก่อนที่จะพบว่าห้าข้อสั้นๆนี้นะครับเราก็ขอสวัสดีทักทายกับคนที่กำลังไลฟ์สดชมอยู่ไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้
ครับ ครับผม
นะครับสำหรับผู้ที่ชมอยู่ในตอนนี้นะครับเข้ามาแล้วเข้ามาชมเราจะมีเกมที่ทุกท่านจะได้ร่วมสนุกกัน
ฮะ วันนี้
นะครับแต่ก่อนที่จะมาพบเกมที่เราทุกท่านจะมาได้ร่วมสนุกนั้นผมขออนุญาตอย่างนี้ว่า
ก็
เอ่อเข้ามาแล้วกดสติ๊กเกอร์ทักทายหรือมีคำเสนอแนะอะไรมาได้เลย
พวกเราหน่อย ครับผม
นะครับทักทายกันสวัสดีทักทายกันนะครับและช่วงนี้ในสัปดาห์นี้นะฮะก็เป็นวันหยุดยาวอย่างที่คุณเนยได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้
ฮะ ครับ
นะครับเรียกได้ว่าหยุดตั้งแต่วันที่สิบสาม
สิบสาม
สิบสามนี่ก็วันอาสาฬหบูชา
ครับผม
วันอาสาฬหบูชาก็มีความหมายนะครับคุณนรินทร์
อ่าเป็นไงฮะ
เป็นวันที่เรามีพระรัตนตรัยครบองค์สามครบคือครบ
อ๋อ
พระพุทธ
พระพุทธ
ครบพระธรรมและก็ครบพระสงฆ์
ครับผม พระสงฆ์
นะครับแล้วก็ แสดงธรรมพระพระพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงธรรมเป็นโอวาทปาติโมกข์ครับกับ
อ๋อ
ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร
เยอะเลย
นะครับ
เรียกว่าเยอะเลย
อันนี้คือโอ้โหข้อข้อที่สำคัญมากๆเลย
ครับผม
นะครับเสร็จจากวันที่สิบสามวันรุ่งขึ้นเป็นธรรมเนียมเป็นเป็นระเบียบการเป็นกฎของของทางพุทธศาสนาเลยครับว่าวันรุ่งขึ้นนั้นก็จะเป็นวันเทศกาลเข้าพรรษา
ครับ ครับ อ๋อครับผม
นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับแฟนๆที่ชมอยู่
ครับ
บางท่านก็ไปได้ร่วมทำบุญ
หลายๆท่านอาจจะได้ร่วมทำบุญอาจจะถือศีลอยู่ช่วงนี้นะฮะ
อ่า นะบางท่านก็ไปร่วมทำบุญบางท่านก็ไปทำบุญตักบาตรตอนเช้า
ครับ ครับผม
บางท่านในช่วงเข้าพรรษานี้ก็จะมีการถวายเทียนจำนำพรรษาคุณนรินทร์ไปทำบุญที่ไหนมาบ้าง
อ๋อก็ ปีนี้ไม่ได้ทำเลยครับ
ปีนี้ยังไม่ได้ทำเลยแต่ผมเนี่ยก็ทำมาหลายๆที่
นะ ครับผม
โห งานชุก
อ๋อ
อาศัยเขาอาศัยบุญ
ครับผม
อาศัยบุญจากคนนั้นอาศัยบุญจากคนนี้เราก็ไปร่วมนะครับคนละเล็กคนละน้อย
อ่าร่วม เราก็เหมือนเหมือนเราเป็น organize ก็ร่วมไปนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับก็ได้ไปร่วมบุญได้ได้ร่วมกุศลกันก็อนุโมทนาบุญมาด้วย
ครับ ฮะ ครับผม
และในช่วงหยุดยาว สี่ห้า วันเนี่ยบางท่านก็ไปเที่ยวกันก็ขอให้เที่ยวกับครอบครัวให้มีความสุข
มีความสุขครับ
นะครับเที่ยวกันอยากให้มีความสุขแต่ก็ต้องอยู่ในการระมัดระวังด้วยซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวมาว่าไอ้โรคโควิดก็ยังไม่ได้เจือจางหายไปไหนเลยใช่ไหมฮะก็ยังมียังมียังอยู่ยังอยู่เพราะฉะนั้นแต่ว่าเราก็ต้องใช้ชีวิตให้เป็นปกติ
ใช่ ครับ ไม่ได้ไปไหนฮะ ครับผม
นะครับก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้
ครับตัวกันไปเนาะ
นะครับ ใช่ใช่ใช่
บางคนก็ฉีดเข็มสี่เข็มห้าเข็มหกกันไปแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับวันนี้เรามาพูดในเรื่องของรถไฟฟ้านะครับที่ได้รับความนิยมที่คุณนรินทร์ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าจากสภาวะที่น้ำมันเนี่ยมีสถานการณ์
อ่า
สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ
สูงขึ้นสูงขึ้น ใช่
นะครับทำให้เราเนี่ยทางบริษัทที่ของบริษัทแชมป์นะบริษัทซับทวีเอนจิเนียริ่งนะครับเป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายของรถสามล้อยี่ห้อแชมป์
ครับ ครับผม
นะครับซึ่งเดิมเนี่ยเราทำแต่รถน้ำมัน
ใช่เราทำเป็นรถน้ำมัน
มาช่วงหลังเนี่ย เราเห็นนะทางผู้บริหารเนี่ยเล็งเห็นว่าสถานการณ์น้ำมันเนี่ยมันมีผลกระทบ ค่อนข้างสูงใน
ใช่
การใช้งานในการประกอบธุรกิจของ
ครับผม
ห้างร้านต่างๆเราก็เลยทำเป็นรถไฟฟ้าขึ้นมา
อ่า
ก็ได้รับความตอบรับสูงเลยใช่ไหมครับคุณนรินทร์
สูงครับเรียกได้ว่า ราคด้วยราคาเนาะด้วยการใช้งานที่ง่าย
ครับผม ครับ
นะครับดูแลรักษาง่ายอย่างเงี้ยมันก็เลยไปตอบโจทย์ประกอบการหลายๆที่
ครับ ใช่ครับ
นะครับคือหลายที่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแบบฟูลทั้งหมด
ครับ
ว่าต้องเป็นไฟฟ้าทั้งหมด
ครับ
คือค่อยๆเอาไปสอดแทรกในกิจการเอาค่อยๆไปศึกษาไปปรับใช้นะครับพอได้ผล
ครับ ครับ ครับ
ถ้าได้ผลการตอบรับที่ดีนะครับก็มีการซื้อต่อมีการขยายออกไปนะฮะเรียกได้ว่า
ครับ ครับ เพราะว่ามีเพราะว่ามีหลายหลายหน่วยงานหรือหลายๆห้างร้านด้วยกัน
ครับ
ซื้อไปทดลองใช้ก่อนหนึ่งคันหรือสองคัน
ใช่
หลังจากนั้นก็มีการซื้ออย่างต่อเนื่อง
ใช่
เห็นว่าการใช้งานเนี่ยมันคุ้มค่า
นะฮะ ครับผม
หนึ่งเลยค่าน้ำมันเนี่ยตัดออกไปเลยใช่ไหมฮะ
ตัดออกไปเลยครับ
ค่าน้ำมันนี่ตัดออกไปเลยนะครับแล้วอย่างเรื่องค่าดูแลรักษานี่ก็โอ้โหทุ่นไปได้เยอะ
ครับ การ service การ maintenance การถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมบำรุงต่างคือไม่ต้องมีเลย
ใช่ ครับผม
นะฮะเรียกว่ามัน
เพียงแต่ว่ามีการใช้งานที่การดูแลให้มันเป็นเป็นเรียกว่า
ให้มันสมบูรณ์
ให้มันสมบูรณ์
ครับผมก็คืออย่างเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ย
นะครับ ครับผม
เน้นย้ำเลยว่าต้องชาร์จอย่างสม่ำเสมออะไรเงี้ยถ้าไม่มีถ้ามีการจอดทิ้งไว้อะไรเงี้ยก็ควรมีการชาร์จอย่างน้อยเดือนละสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อย่างสม่ำเสมอ ถึงไม่ได้ใช้เออ ครับผมในนามของผมในนามฝ่ายขายในนามของตัวแทนจำหน่ายนะครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าขอขอบคุณห้างร้านหน่วยงานต่างๆที่ได้ซื้อรถสามล้อแชมป์แบบไฟฟ้าไปใช้งานนะครับก็สร้าง
นี่
สร้างให้ตอนนี้ครับ ลดโลกร้อนด้วย
ครับ
และการใช้งานก็ประหยัดประหยัดพลังงาน
ครับผม
นะครับทุกท่านก็ได้มีความเพราะมีรายได้ที่รายรายได้เพิ่มขึ้นรายจ่ายลดลง
อืม ใช่ฮะครับ
นะครับเพราะว่าเราเลือกใช้รถที่คุมปริมาณต้นทุนได้
นี่
นะครับกับรถสามล้อแชมป์แบบไฟฟ้าซึ่งตอนนี้
ครับผม
เรามีรุ่นใหม่ขึ้นมา
ใช่ครับเราเป็นการอัพสเปค
นะครับเป็นรุ่นที่ลูกค้าเองเนี่ยได้เรียกร้องมาพอสมควรเลยนะครับว่าต้องการมอเตอร์ที่ใหญ่ขึ้น
ครับผม อ่า
นะครับแต่การที่การการที่มอเตอร์ขยับใหญ่ขึ้นเนี่ยถามว่าการใช้งานของลูกค้าเนี่ยมันก็เกินความเพียงพออยู่แล้วนะครับเดิมเนี่ยเป็น
ใช่ครับ
Spark อี วี แปดร้อย
ครับผม
ใช้งานลูกค้าก็ประทับใจก็เพียงพออยู่ใช่ไหมครับแต่เราปรับเพื่อให้มันใช้งานได้
ครับ
smooth ขึ้น
ใช
ใช้งานได้ดีขึ้นประสิทธิภาพการใช้งานได้ดีขึ้นเราก็เลยเพิ่มรุ่นใหม่ขึ้นมาครับกับ
่ ครับ
Spark อี วี หนึ่งพัน
พัน ครับผม
นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงห้าข้อสำคัญที่จะทำให้การดูแลรักษารถไฟฟ้าให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานเนี่ยผมขอถามเรื่องเล่นเกมเลยดีไหม
ได้ได้ถามเรื่องเกมได้เลยนะฮะ
นะฮะ สำหรับเรื่องวันนี้เอาง่ายๆเราจะสุ่มแจกกับสเปรย์แอลกอฮอล์
ครับผม
นะครับ
เป็นสเปรย์ขนาดพกพา
สองรางวัลรางวัลละสองชุดนะครับ
รางวัลละสองชิ้นนะครับ
เออรางวัลสองชิ้นแต่เราแจกสองสองรางวัล
สองสองรางวัลคือจะมีผู้ผู้โชคดีทั้งหมดสองท่านนะครับ
ทั้งหมดก็เป็นสี่ชิ้น ใช่ ใช่ฮะเราจะสุ่มแจกง่ายๆครับเราจะถามว่ารถไฟฟ้าเนี่ย ข้อดีของรถไฟฟ้ามีอะไรบ้าง
ให้บอกมาคนละหนึ่งข้อ
บอกมาคนละหนึ่งข้อแล้วเดี๋ยวเราจะสุ่มแจกนะครับเรามีแอดมินคอยสุ่มแจกคอยดูแลอยู่แล้ว
ครับผมนี่ นี่อันนี้อันนี้ก็มีลูกค้าที่น่ารักนะฮะถ่ายกันเข้ามาแล้วนะครับอ่าอย่างพี่ขันทองบุญทันบอกว่าสีฟ้าสวยดีครับผมสีฟ้าตัวนี้เป็นไฟฟ้าเลยครับพี่สวยสวยจริง
ครับ ว่า ครับ ครับ สวยจริงสวยจริง
นะ
อยากให้เห็นตัวจริงด้วยเหรอ
คุณ คุณเอ็มเล่เชานะฮะคุณเอ็มเชาบอกว่าคุ้มค่าครับใช้สามล้อไฟฟ้าแชมป์นี่
ครับ นี่นี่คุ้มค่าเนี่ยอันนี้ก็ถือว่านั่นนะคุณคุณอะไรนะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด คุณเอ็มเล่เชา
เอ็มเล่ชาวเอ๊ะเอ็มเล่ชาวนี่หนวดไม่เฟิมอย่างนั้นไหมครับเป็นใครอ่ะ
ครับผม พอดีเข้าพรรษาไงต้องไว้หนวด
อ๋อไว้หนวด
ครับผมถือศีลด้วยฮะนั่งอยู่ใต้ต้นโพ
อ๋อ จ้ะ นั่งอยู่ใต้ต้นโพจะได้นั่นอยู่นะฮะ
ครับผม
ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาร่วมสนุกกัน
ครับเดี๋ยวเตรียมรับสเปรย์
อ่ะคุณอันนี้คุณอะไรคุณซ้ายเหรอ
คุณทรายสาสาสาธิต
ครับ
อ่าครับคันสีเหลืองน่าสนใจครับสีเหลือง
มาเลยสีเหลืองนี่ราคาพิเศษด้วยนะ
พิเศษพิเศษครับ
พร้อมตู้เลยตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม
ครับผม
ราคา หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย
ครับผมคุณต้าภาคภูมินะฮะยกนิ้วโป้งมาให้นะครับผมคุณ
ใช่ ครับ ครับนิ้วโป้นิ้วนี้ยิ้มว่ากี่นิ้ว
<laughs> นิดเดียวนิดเดียว
นิ้วเดียวนะนิ้วนิ้วนิ้วโป้นะไม่ใช่นิ้วกลางเออ
นิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วโป้งครับ คุณอายยิ้มมาส่งยิ้มมาอ่ะขอบคุณ
ครับ ส่งกำลังใจขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเข้ามาร่วมสนุกร่วมเล่นเกมกับเรานะครับ
นะคุณ คุณ ครับคุณมิ่งขวัญบอกว่าประหยัดอ๋อนี่อันนี้เหตุผลสำคัญเลยนะฮะ
เอออันนี้ก็หนึ่งเหตุผลนะเออเหตุผลสำคัญเลยนะครับ
ครับผม
พูดว่าประหยัดเนี่ยตอบโจทย์ทุกอย่างเลย
ครับกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยเนาะโอเค
นะฮะ ครับผม
อ่ะ นี่
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มข้อหนึ่งกันเลยไหมพี่เจ๋ง
โอเค อ่ะ เรามาเริ่มกับห้าข้อสำคัญนะครับที่จะทำให้การดูแลรักษารถไฟฟ้าได้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้น
ครับผม
นะครับเรามาเริ่มที่ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งฮะ
นะครับข้อหนึ่งเรามี ง่ายๆเลยข้อหนึ่งคือ เขาบอกว่าข้อหนึ่งนี่คือหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงนะครับใช้คำว่าหลีกเลี่ยง
หลีกเลี่ยงครับ
การขับขี่รถแบบลุยน้ำเราบอกอย่างนี้ก่อนว่าไม่ใช่ว่ารถไฟฟ้าจะลุยน้ำไม่ได้
ลุยน้ำอ๋อนะฮะ ครับผม
รถไฟฟ้าของของเรานะครับสามารถลุยน้ำได้
ครับผม
นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเราเราโอ้โหเห็นน้ำครึ่งหน้าแข้งครึ่งเข่าครึ่งอะไรเราจะลุยไปอย่างเงี้ยมันก็ผิดวิสัย
ลุยอย่างเดียว ใช่คือหลีกเลี่ยงลุยให้น้อยที่สุดนะครับ
ใช่ไหมครับ หลีกลุยให้น้อยที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงเพราะว่ามันเป็นความปลอดภัยของตัวเรา
ครับผม ใช่
นะครับแต่ถามว่าน้ำขังนิดหน่อยน้ำแฉะ
นะฮะ ลุย
น้ำประมาณห้าเซนสิบเซนลุยได้ไหมลุยได้ครับ
ลุยได้ครับผม
ลุยได้แต่ลุย
สิบเซนนี้ก็เยอะแล้วนะสิบเซนก็ประมาณนี้นะ
ใช่ อ่าถือว่าลุยได้นะฮะถือว่าลุยได้นะครับแต่ท่านในช่วงขณะลุยเนี่ยท่านต้องขี่ด้วยความระมัดระวัง
ครับผม ใช่ฮะ
ขี่ด้วยความปลอดภัย
ครับ
ไม่ใช่ว่าอุ้ยมันลุยได้มันบอกลุยได้ท่านลุยเลยบิดเลยเต็มที่เลย speed สามลุยปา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 แข่งกับ Fast แปดเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้ไงใช่ไหมฮะ
โอ้โห ต้องบอกว่าถนนบ้านเราเนี่ยคาดเดาได้ยากนะฮะบางทีถ้าเราจะไปตกคูคลอง
ใช่ เพราะว่าน้ำเราไม่เห็นว่าตรงนั้นมันมีหลุมมีอะไรหรือเปล่า
มีฟุตบาท ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เราก็ต้องหลีกเลี่ยงแล้วเมื่อลุยน้ำเสร็จออกมาแล้ว
อ่า
นะครับเราก็ต้องเช็ดทำความสะอาด
ใช่นะครับ
เพราะว่าบางส่วนรถสามล้อแชมป์นะครับรุ่น Spark อี วี เนี่ยบางชิ้นส่วนมันมีอะไรเขาเรียกเป็นเหล็ก
ครับ
มันก็อาจจะทำให้เกิดสนิมได้นะครับหรือน้ำเนี่ยอาจจะไปกระเด็นกระดอนไปโดนขั้วไฟต่างๆ
ได้ ครับ ครับผม
ท่านต้องเช็ดและดูแลให้มันแห้งนะครับ
ครับทางที่ดีก็คือใช้ลมเป่า
เออนะครับ
นะฮะใช้ลมเป่าตามจุดข้อต่อต่างๆนะครับแต่ทางที่ดีที่สุดคือพยายามอย่าลุยน้ำลึกนะครับอย่าลุยน้ำลึกถ้ามัน
นะฮะก็ อย่าไปลุยน้ำลึก ไอ้ลุยน้ำจอดแจฝนตกเนี่ยท่านลุยไปเถอะไม่มีปัญหา
ใช่ ใช่แล้วตอนนี้น้ำท่วมกรุงเทพก็ไม่ค่อยมีท่วมขังแล้วนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเรามีการลอกเราใช้ใช้อะไรนะใช้นักนักอะไร
นักโทษอ่า
นักโทษเข้าไปลอกท่อ
ครับผม
ผมไปฟังไปดูเนี่ยว่าคือไอ้ไอ้การน้ำขังเนี่ยมันหมายความว่ามันคือน้ำมันระบายไม่ไม่ทัน
อ่า น้ำรอระบาย
มันรอมันรอ
เขาบอกว่าอย่าให้อย่าเรียกน้ำขังผู้ว่ากำกับว่าอย่าเรียกน้ำขังให้เรียกว่าน้ำรอระบาย
เรียกว่า โอเคเป็นคำตอบที่ใช้ได้เลย
นะฮะ
นะครับเป็นคำตอบที่ใช้ได้เลย
อ่ะ ครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเรา
นะครับแล้วมาข้อสองเลยดีกว่า
ครับข้อสองนะฮะ
บอกอย่าปล่อยให้แบตเตอรี่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
อันนี้ขออนุญาตสอบถามไปความคุณความรู้ของคุณนรินทร์เลยในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ย
ครับผม ฮะ
ทำไมเราต้องต้องเราต้องรอให้ให้มันหมดไหมเราถึงชาร์จ
แบตเตอรี่นะครับคือไม่จำเป็นต้องปล่อยให้หมดนะครับด้วย
ครับ
การใช้งานของรถไฟฟ้านะครับต้องบอกก่อนว่ามันเป็นแบตเตอรี่เนี่ยเป็นพลังงานที่หลักนะครับใช้ในการขับมอเตอร์ซึ่งมันจะแตกต่างจากแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถยนต์ทั่วไปนะครับแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถยนต์ทั่วไปเนี่ยเขาใช้แค่กระแสไฟตอนสตาร์ทเครื่องยนต์แค่นั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นระบบไดสตาร์ทเอ้ไม่ใช่ระบบ
ระบบไฟหมุนเวียน
ระบบ ไดชาร์จของรถยนต์เพื่อเอาไฟไปเลี้ยง
ไดชาร์จอ่า อ่า
นะครับซึ่งแบตเตอรี่แบบนั้นอ่ะมันจะถูกไฟเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
ซึ่งแตกต่างจากแบตเตอรี่รถไฟฟ้านะครับแบตเตอรี่รถไฟฟ้าเนี่ยจะเปรียบเสมือนแบตเตอรี่มือถือ
ครับ ครับ
ก็คือมีการชาร์จประจุไฟให้เต็มร้อยแล้วก็วิ่งใช้งานไปนะครับแต่ถ้าเราปล่อยจนไฟเนี่ยเหลือน้อยจนถึงขั้น
แล้วใช้ให้หมด
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยการที่มันจะชาร์จให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะใช้เวลานาน นะครับแล้วก็จะตามมาด้วยความร้อนสะสมของแบตเตอรี่นี่นะฮะมันเลยเป็นประเด็นที่ว่าท่านไม่ควรใช้จนเกือบหมดนะครับแนะนำว่าให้ใช้เหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับหรือ
ครับ อ่า
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเสียบชาร์จได้เลย
เสียบชาร์จได้เลย
ใช่ก็คือเรียกได้ว่าสมมติวันหนึ่งเนี่ยวิ่งไปสามสิบกิโลเย็นวันนั้นมีเวลาเสียบชาร์จได้เลย
ชาร์จเลยเพื่อให้เต็มไว้ตลอด
เพื่อให้เต็มไว้ตลอดเวลานะครับยิ่งเป็นการดียิ่งชาร์จบ่อยยิ่งเป็นการดี
อ๋อคนนี้เข้าใจง่ายเลยนะครับคือการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราปล่อยให้แบตหมด
นะครับ ครับผม ครับ
นะครับเพราะว่า รถไฟฟ้าของแชมป์เนี่ยของของ Spark อี วี รุ่นนี้นะฮะ คล้ายกับแบตเตอรี่มือถือ
ใช่
ใช่ไหมฮะผมสังเกตเลยว่าอย่างแบตเตอรี่มือถือเนี่ย
นะครับ
ใหม่ๆเราชาร์จร้อยพอหมดเราล้อหมดแล้วเราชาร์จเราหมดแล้วเราชาร์จปรากฏว่าแบตเตอรี่เสื่อม
อ่า ครับผม เสื่อมไว
พออายุการใช้งานเยอะๆเข้าทำให้แบตเตอรี่เสื่อม
ใช่
นะสำหรับรถไฟฟ้า เราก็มีเขาเรียกว่าข้อปฏิบัติใช่ไหมข้อแนะนำดีๆก็คือว่าไม่ควรปล่อยให้แบตเตอรี่ลดน้อยกว่า
ใช่นะฮะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ใช่ครับซึ่งถ้าดูในม่านวัดเนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นได้เลยว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับมีขีดแดงเตือนนะครับ
ครับ ครับ
แต่ข้อแนะนำจากฝ่ายเทคนิคของเราเนี่ยก็คือว่าสามตุ่มเนี่ยชาร์จได้เลย
ครับ
นะครับสามตุ่มก็จะเหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งสามตุ่มเนี่ยก็จะวิ่งอยู่ได้ประมาณ
ครับ ครับ
ห้าสิบถึงหกสิบ โลอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับก็ถือว่าเพียงพอแล้วต่อการใช้งาน
แต่เรา อ่าแต่เราไม่ต้องรอให้มันหมดเกลี้ยงเลย
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอนะครับซึ่งพอมันลดมาสามตุ่มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแรงบิดของมอเตอร์หรือความเร็วที่ทำได้เนี่ยมันก็จะ drop ลง
ครับผม
ซึ่งผู้ใช้ก็จะรู้แล้วว่ามันต้องชาร์จแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
อืมครับผม
แต่อย่างที่บอกครับสามตุ่มเนี่ยก็คือหกสิบกิโลเมตรยืนพื้นได้เลยในขณะที่น้ำหนักบรรทุกประมาณ
ครับ
สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโล
อืมครับผมอ่าอันนี้เคล็ดลับง่ายๆเลย
นะนี่เรียกได้ว่า ง่ายๆเลยนะครับในส่วนของของเรื่องการชาร์จแบตเตอรี่ก็คือ อย่าปล่อยให้มันหมดเยอะนะครับแค่นั้นเองนะครับชาร์จให้เป็นประจำ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนจะมาถึงอ่ะก่อนจะมาถึงข้อสามขออนุญาต
ครับผม
แฟนๆที่ชมอยู่ในตอนนี้นะครับใครอยากเห็นวิธีการชาร์จแบตเตอรี่
อ่า
อ่าให้กดหัวใจขึ้นมาหน่อย
กดหัวใจหน่อยกดหัวใจหน่อยเร็ว
นะกดหัวใจรัวๆขึ้นมาเลยกันเดี๋ยวเราจะช่วงท้ายเราอาจจะ เราอาจจะโชว์เราอาจจะสาธิตให้ท่านดูว่าการชาร์จแบตเตอรี่ที่ถูกต้องเป็นยังไงนะครับเรามาถึงข้อสามที่
นี่ นี่พี่
ที่จะทำให้ท่านนั้นใช้งานรถไฟฟ้าที่มีอายุการใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้นคือการห้าข้อไออยู่ในช่วงของห้าข้อนะครับ
นี่ ครับ
ข้อสามนี้คือ เขาเรียกว่า พักเครื่องพักพักแล้วพักรถนะฮะ
ครับผม
หลังจากการใช้งานอย่างสม่ำเสมอ
อ่าก็คือพักรถเนี่ยอย่างถ้าเป็นรถน้ำมันเนี่ยคือมันต้องพักเพื่อให้มันระบายความร้อนเนาะ
ครับ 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 ครับ
ในส่วนของรถไฟฟ้าก็เหมือนกันนะครับซึ่งเวลาแบตเตอรี่หรือมอเตอร์เนี่ยมีการจ่ายไฟหรือใช้ไฟมากๆเนี่ยมันก็เกิดความร้อนได้เหมือนกันครับพี่เจ๋ง
ครับ ครับครับ
แต่ในในส่วนนี้เป็นการพักเนี่ยแนะนำว่า ให้พักก่อนการชาร์จแบตเตอรี่
อืมครับผม
คือจอดทิ้งไว้อย่างน้อยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
อ๋อ
ให้ระบบมอให้ระบบมอเตอร์ให้ระบบแบตเตอรี่มันเย็นตัวลงซะหน่อย
ครับผม
แล้วค่อยชาร์จนะครับอย่าเสียบชาร์จทันที
ครับผม ครับ
อันนี้คือข้อพึงระวัง
ครับผมเพราะว่า
ในส่วนของการในเรื่องของอ่าการ
เพราะว่าในช่วงในช่วงที่ใช้งานเสร็จปุ๊บแล้วเราชาร์จเลยเนี่ยความร้อนของแบตเตอรี่ความร้อนของมอเตอร์ยังคงอยู่
การพักรถ ครับ มันยังอยู่ครับผม
เมื่อเราเอานำความร้อนเข้าไปอีกเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลเสียมายังแบตเตอรี่และก็มอเตอร์ได้
ครับ ได้ฮะทางที่ดีคือ
ใช่ไหมฮะเราก็เลยต้องทางที่ดีคือหนึ่ง
ชวน
รอให้เครื่องเย็นรอให้
ครับให้มให้มา
แบตเตอรี่มอเตอร์เย็นอย่างน้อยคือ
อ่า ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ครับเป็นอย่างน้อยนะครับ
นะครับแล้วถึงแล้วถึงจะเริ่มชาร์จ
ใช่เพราะอย่างที่เห็นในในไลฟ์นะฮะแบตเตอรี่เนี่ยมันจะเป็นการต่อพ่วงกันหลายๆลูกนะครับจะมีสายไฟฮะทำหน้าที่เหมือนเป็นสะพานไฟเชื่อมโยงแต่ละลูกนะครับซึ่งเวลากำลังไฟดึงไปแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้กำลังไฟถึงหกสิบโวลต์นะฮะ
ใช่ไหมครับ ครับ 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 ใช่ใช่ ครับ ครับผม
แล้วกำลังมอเตอร์เนี่ยมันสูงถึงแปดร้อยถึง หนึ่งพัน วัตต์นะครับ
ครับผม
ซึ่งแน่นอนมันจะต้องมีความร้อนสะสมอยู่แล้วนะครับเหมือนเวลาเราเล่นมือถือนานๆเนี่ยอย่างเราดู
ครับผม
TikTok เนี่ยชั่วโมงเนี่ย
โอ้โหร้อนเลยร้อนเลย
คือร้อนละ ร้อนเลยนะฮะเหมือนกันนะครับซึ่งอันเนี้ย
ครับ
มันก็เป็นข้อที่ ปฏิบัติได้ง่ายนะครับแล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ด้วย
ครับ อ่า
ยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ด้วยนะครับ
โอ้อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับแล้วมาข้อสี่สำคัญไม่แพ้กันนะครับสำหรับข้อสี่คือเขาบอกว่าหลีกเลี่ยงในการจอดรถไว้นอกบ้าน
อ่า อ่าก็คือนอกบ้านเนี่ยส่วนใหญ่มัน
คำว่านอกบ้านผมคิดว่าสถานที่แจ้งสถานที่ไม่มีหลังคาโล่งๆความร้อนเข้าถึงตัวรถ
มันจะไม่มีหลังคา ใช่ ใช่ อ่านะครับก็คือ
อะไรแบบนี้นะผมคิดว่าตรงนี้
ในส่วนของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นพลาสติกเนาะ
ครับ
นะฮะพอโดนแดดมากๆเนี่ยมันอาจจะเกิดกรอบเกิดอะไรได้นะครับก็คือไม่แนะนำให้จอดตากแดดเป็นเวลานาน
ครับครับ ครับผมครับผม
นะครับอย่างบางบ้านเนี่ยจอดไว้ตั้งแต่เช้าเย็นๆเลย
ครับ
แต่บางทีอาจอาจพูดง่ายๆอาจจะเป็นร้านส่งของก็ได้คือพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่เก็บของเนาะ
ครับ
ตัวรถเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปจอดริมฟุตบาทบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยถ้าในส่วนของรถไฟฟ้านะครับก็คือแนะนำว่า
ครับครับ
อย่าจอดตากแดดนานนะครับอย่างเช่นท่านเอาไปเอา
ครับ
ไปจอดอาจจะเป็นช่วงเช้าเนี่ยแสง ยู วี ยังไม่เยอะนะฮะก็จอดได้นะครับแต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายที่มันแดดจัดเนี่ยไม่แนะนำอาจจะหาร่มไม้หรืออะไรง่ายๆนะครับหรือจะเป็นผ้าคลุมก็ได้
ครับ ครับผม
นะครับเพื่อลดความร้อน
ครับผมถ้าเกิดมันมีความจำเป็นจริงๆก็หาร่มมาบังหน่อย
แค่นั้นเอง ใช่ใช่แต่ต้องบอกก่อนว่า
นะครับมันไม่ใช่ว่าจะไม่มันจะจอดเลยก็มันมันจอดแบบจ้องจู้เลยแบบว่า ฉันสู้แดดอะไรเงี้ยมันก็
อ่าใช่
ชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนมันมันมันต้องยังคงพลาสติกอยู่
ใช่ครับแต่ของเราของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็กนะครับแต่ว่ามันจะมีในส่วนของไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นพลาสติกมันจะไม่ได้เป็นเหล็กนะครับ
มันก็จะสึกหรอไปอีก ครับผม ครับ ใช่เพราะว่ามันป้องกันในเรื่องของการไฟฟ้าต่างๆด้วย
ครับผม
นะครับอันนี้ก็อีกข้อหนึ่งสำคัญนะครับคือ
เยอะ
หลีกเลี่ยงการจอดรถนอกบ้านที่มันมีหลังคาที่แบบโดนแดดตรงๆนะครับและมาข้อห้าข้อสำคัญ
อ่าใช่นะฮะ ข้อสุดท้าย
แต่ก่อนที่จะมาข้อสุดท้ายข้อสำคัญเนี่ยสำหรับแฟนๆที่ชมอยู่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะแล้วก็กดถูกใจจะกดเป็นเพื่อนกันหน่อยนะครับกดเป็นเพื่อนกันจะได้รับข่าวสารดี
นี่ครับผม ได้ ครับ
โปรโมชั่นดีๆที่เราจะนำเสนอไปในทางเพจของรถสามล้อแชมป์ของเรา
ครับผมนี่
นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับให้ร่วมสนุกเล่นเกมนะครับว่าให้บอกข้อดี
ของรถไฟฟ้า
ของรถไฟฟ้าแล้วกัน
มาคนละหนึ่งข้อนะครับ
เราจะสุ่มแจกเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับสองรางวัลรางวัลละสองชิ้น
สองสองชิ้นครับวันนี้ก็มีลูกค้าพี่ชีวิตพอเพียงนะฮะ
เป็นยังไงเป็นยังไง
ลดมลพิษต่อโลกลดเสียงกับชุมชนลดค่าใช้จ่ายนี่
โอ้โห โอ้โหอันนี้เอารางวัลไปเลยเนี่ย
นี่นะฮะเรียกได้ว่าชัดเจนเลยครับพี่นะฮะมลพิษนี่คือสำคัญนะ
ครับผม ครับผม
ทุกวันนี้เราใส่แมสกันก็ด้วยเรื่องของมลพิษด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ส่วนหนึ่งครับไม่ใช่แต่ว่าไอ้นี่นะคุณนรินทร์กลัวโควิดแล้วใส่แมส
ครับ ครับ
ฝุ่น
อ่า
ที่มีผลกระทบต่อระบบการเดินทางเดินทางเดินหายใจเราเนี่ย
สมัยที่พีเอ็ม สองจุดห้าใช่ ใช่
ถ้าใส่แมสนี่คือป้องกัน
ก็คือผมรู้สึกว่าตั้งแต่ใส่แมสมาช่วงสองปีมาเนี้ยคือเป็นหวัดน้อยมาก
ครับ เป็นหวัดน้อยมาก
เป็นหวัดน้อยมากนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นโควิดเลย
เป็นอำเภอ
ออกเป็นอำเภอใช่ไหม
เป็นอำเภอไม่ได้เป็นจังหวัดก็เป็นอำเภอ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโควิดไปเลยนะครับอ่ะ
ครับผมเอ้คุณนรินทร์เป็นหรือยังอะ
ยังยังผมยังผมผมก็คือ
ยังไม่เป็นนะผมเป็นแล้วก็หายได้
ผมตั้งมั่นกับตัวเองว่าผมผมจะไม่เป็น
ไม่เป็น
ครับก็คือใช้ชีวิตให้ระมัดระวังมากที่สุดนะครับก็ไม่รู้ว่าจะโชคดีวันไหนที่จะได้เป็น
ก็ต้อง จะเป็น จะเป็นเมื่อไหร่แต่ว่า
ครับผม
ทางนี้ทางนั้นก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคนอื่นอาจจะไม่ได้ดูแลแต่เราต้องดูแลตัวเอง
ครับ ครับก็ของผมดูแลง่ายๆใส่แมสนะฮะแล้วล้างมือบ่อยๆแค่นั้นเองเมื่อเราไปสัมผัสอะไรที่เราไม่คุ้นเคยนะครับก็ล้างมือแค่นั้นเอง
นะป้องกัน ครับ ครับผม
สเปรย์แอลกอฮอล์นี่อยู่ติดตัวตลอดครับผม
ติดตัวตลอด นะครับแล้วมาถึงข้อห้าข้อสำคัญอีกหนึ่งข้อนะครับ
ครับ
ก็คือใช้ที่ชาร์จให้ตรงรุ่น
อ่า
นะครับใช้ที่ชาร์จให้ตรงรุ่นตรงยี่ห้อ
ครับ
นะครับจะพวกเหล่านี้นะครับจะทำให้การใช้งานของแบตเตอรี่การชาร์จไฟได้เสถียรภาพครับ
ครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังให้พี่เอกพูดไปก่อนว่าทำไมต้องเป็นแบตเตอรี่กับที่ชาร์จตรงรุ่น
เออเล่าที่คุณเลยเล่าฟัง ครับผม ครับ
นะครับ ที่ชาร์จแต่ละอันเนี่ยมันจะระบุไว้เลยว่าที่ชาร์จ แบบเนี้ยสามารถปล่อยกระแสได้กี่แอมป์กี่โวลต์นะฮะซึ่ง
อ่าครับ
กระแสเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับการแบตเตอรี่ถามว่าชาร์จได้ไหมชาร์จได้นะครับ
ครับ
เปรียบง่ายๆเหมือนมือถือรุ่นใหม่ๆเวลาเขาออกแคมเปญตัวท็อปตัวเรือธงอะไรเนี่ยเขาจะระบุไว้ว่ารับรองการชาร์จเร็ว
อ่า
อะไรเงี้ยรับรองการชาร์จเร็วแต่ท่านไปใช้อะแดปเตอร์ที่มันไม่ได้ชาร์จเร็ว
ครับก็ไปซื้อร้านยี่สิบไง
อ่าซื้ออะไรที่สิบซื้อถูกเงี้ยมันก็ใช้เวลาชาร์จนาน
ครับผมร้อนด้วย
นะครับใช่ร้อนด้วยใช่เนี่ยสำคัญเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคือท่านต้องใช้เครื่องชาร์จที่ระบุไว้ในสเปคนะครับ
ครับผม ครับ
อย่างเครื่องชาร์จเดี๋ยวนี้จะระบุไว้เลยว่าชาร์จกับ แบตเตอรี่ขนาดกี่แอมป์
ขนาดอ่า
อ่ากระแสไฟ กี่โวลต์กี่วัตต์อะไรเงี้ยนะครับคือจะมีบอกหลังเครื่องหมดนะครับซึ่งตรงเนี้ยท่านไม่ต้องไปจำ
ครับ ครับ
ท่านถามคนขาย
เออ
ท่านถามฝ่ายบริการนะครับท่านถามคนขายได้เลยว่า
ครับ
เอ่อของผมเนี่ยของเก่ามันชำรุดเสียหายสามารถซื้อรุ่นไหนแทนได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ซึ่งเขาจะมีรายละเอียดบอกท่านอยู่แล้วนะมันไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากหาตาม
ครับนี่
Shopee Lazada ได้แต่คือต้องรู้สเปคนะครับซึ่งบางทีท่านไปหาได้มาไม่ตรงสเปค
ครับผม ครับผม
การใช้งานของท่านก็อาจจะสะดุดจากที่เคยชาร์จหกชั่วโมงอาจจะเป็นแปดชั่วโมง จากที่เคยชาร์จแปดชั่วโมงกลับเป็นสิบชั่วโมงไทม์ไลน์เวลาการทำงานก็เสียไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น สอบถามไปยังผู้บริการ ผู้จำหน่ายนะครับแล้วก็ จะเทียบซื้อหรืออะไรก็ได้แต่ขอให้ตรงสเปคแค่นั้นเอง
ครับแต่ของรถสามล้อแชมป์ของเราเรามีอะไรอยู่แล้วเพียงแค่ท่านบอกรุ่นนะว่าเป็น Spark อี
ครับ มา เลย
วี เท่าไหร่ยังไงรุ่นไหนออกไปเมื่อไหร่เราก็มีสายชาร์จที่
ครับ
ให้ตรงรุ่นกับการใช้งานอยู่แล้ว
ครับผม
อ่านะครับที่ท่านเข้ามาชมกดไลค์นะอะไรนะ ยังไม่ถึงเลยมันมันไม่ได้นะมันไม่จบมันจะหยุดเลยเหรอ
อ่า
มันยังไม่จบเลยนะมันหน่อย
ครับผมก็เรียกได้ว่า
อ่ะ เดี๋ยวอย่างนี้อ่า
สำคัญทั้งระบบไฟฟ้าและระบบแบตเตอรี่นะครับ
ครับผม ที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่า
เดี๋ยวเราจะชาร์จไฟให้ดู
จะชาร์จสาธิตให้ดูเดี๋ยวเชิญตากล้องกิติมศักดิ์มาดูอุปกรณ์ของเราความมาตรฐานของอุปกรณ์ของเรานิดนึง
ครับ ครับ นี่
นะครับอุปกรณ์เรามีการ packing อย่างดีนะครับเราจะดูนะครับดู
ครับ นี่นะฮะ ปลื้บ
เราค่อยเปิดปุ๊บ
เปิดที่ชาร์จโอ้โห
แทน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 นี่
เปิดนึกว่าจะเล่นแต่เปิดมาไม่มีนะฮะ
นี่คือที่ชาร์จของเรา นี่ที่ชาร์จของเราบอกท่านเอ๊ะทำไมของแชมป์เนี่ยที่ชาร์จไม่เหมือนยี่ห้ออื่นเขา
ครับ
ทำไมถึงมีตัวนี้
เรียกได้ว่า
ทำไมตัวนี้ชาร์จยังไง อย่างเงี้ยนะถ้าท่านเห็นเนี่ยท่านอาจจะสงสัยอันนี้คุณนรินทร์คงลองบอกนิดนึงว่า
ครับ
ทำไมของแชมป์ถึงมีรุ่นนี้ซึ่งยี่ห้ออื่นผมพูดได้เลยว่าไม่มี
ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น option เสริมนะครับก็คือเป็นตัว
ครับผม
timer นะฮะเป็นตัวตั้งเวลานะครับซึ่งตัวนี้เป็นทำงานการทำงานแบบดิจิตอลแม่นยำมากนะครับมียี่ห้อด้วยนะสามร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้สามร้อยกว่าบาทนะครับซึ่งตั้งเวลาเพื่ออะไรเพื่อ เมื่อครบเวลาที่เราตั้งเนี่ยไฟจะไม่ถูกจ่ายไปยังตัวอะแดปเตอร์ไม่ถูกประจุเข้าไปในแบตเตอรี่ป้องกันแบตเตอรี่บวมพูดง่ายๆแค่นั้นเองนะครับตั้งเวลาเพื่อไม่ให้แบตเตอรี่บวมนะครับ เวลาที่แนะนำก็คือ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับสามารถกดเซตตั้งได้เลยใช้งานง่ายด้วยนะครับปลอดภัยด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราสาธิตให้ดูเลยดีกว่าครับคุณนรินทร์
เดี๋ยวดูเลยอ่ะเดี๋ยวผมย้อนนิดนึงนี่นะฮะในส่วนของอะแดปเตอร์
อ่าตัวนี้
นะครับเขาจะมีบอกอยู่นะครับว่า นี่สำหรับไฟกี่โวลต์นะครับนี่ตัวนี้หกสิบโวลต์ใช้ได้เลย นะเพราะว่าตัวนี้เป็นมอเตอร์ห้าลูกหกสิบโวลต์นะครับ ห้าสิบแอมป์นี่ได้เลยนะครับ อ่ะ
อ่ะเรามาโชว์สาธิตให้การชาร์จให้ดูนิดนึง
ได้เลยนะครับ
นะครับวิธีการแรกปุ๊บเราต้องเสียบยังไงก่อนครับคุณนรินทร์
เสียบเข้าตัวรถก่อนนะครับเสียบเข้าตัวรถเพื่อลดการ spark นะครับเพื่อลดการ spark
นี่ครับ อันนี้คือจุดที่จะต้องเสียบ เข้ากับตัวรถนะครับนี่
ครับผม
นี่ ทีนี้เนี่ยเปิดปุ๊บนะครับ แล้วเราก็เอานี้เสียบเข้าไปเลยง่ายๆครับ แค่นี้ฮะ
ครับแล้วก็เสียบเข้ากับไฟบ้านทั่วไปได้เลยนะครับ ของเราไม่ต้องมีสถานีชาร์จนะชาร์จกับไฟบ้านได้เลย ครับนี่เสียบเข้าไปนี่แล้วมันจะขึ้นไฟแบบนี้นะครับ คือเราต้องกดตั้งด้วยนะครับ
เสร็จพอเสียบไปแล้วครับเราต้องกดตั้งเวลา
ครับผม
อย่างนี้นะครับมันจะไล่ระดับตามที่เราต้องการว่าเราจะชาร์จกี่ชั่วโมงนะครับตามที่สัญลักษณ์เขามีบอก
ครับ ครับไปเรื่อยๆ ครับ นี่
อันนี้ผมจะสมมุติให้ดูว่าเราจะผมจะตั้งให้คือเต็มเลย
ครับ
นะครับค่อยๆกดค่อยๆกดนะครับเสียเวลานิดนึงแต่ว่าเราจะ ยืดอายุการใช้งานได้ดีขึ้น
คือสามารถสามารถไม่ต้องมีคนเฝ้าครับทิ้งไว้ได้เลย
ครับผม
นะครับจะชาร์จตอนเย็นใช้งานตอนเช้าเนี่ยคือสามารถชาร์จทิ้งไว้ได้เลย นะครับ
นี่
นี่เมื่อเสียบชาร์จเสร็จนะครับก็มาตรวจสอบที่อะแดปเตอร์นะครับว่าขึ้นสีแดง สีแดงนะครับนี่สีแดงคือกำลังชาร์จนะครับ นี่
นะฮะแค่นี้เองง่ายๆครับ
ไฟเข้าเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ท่านก็ไปทำอย่างอื่นต่อได้เลยนะครับ
ใช่ไหมฮะ
แค่นี้เองสำหรับห้าข้อเนาะ
และนี่ก็คือห้าข้อ เขาเรียกว่าอะไรนี่ก็คือครับห้าข้อสั้นๆที่จะทำให้การใช้งานของรถไฟฟ้าที่มีอายุการใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้น นะครับการดูแลแบบง่ายๆแบบนี้นะครับกับรถไฟฟ้าของรุ่น Spark อี วี หนึ่งพัน
ครับผม
นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม
ฮะ ครับเข้ามาดูพวกเรา
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม
ครับ
นะครับขอฝากช่องทางการติดตามเพิ่มเติมสักนิดนึง
ได้เลยฮะ
นะครับสำหรับ ช่องทางในการติดตามนะครับบางท่านอยากจะทราบค่าสินสอดรถ Spark อี วี
ครับผม
หนึ่งพัน เท่าไหร่ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามมาได้ทางเพจ นะครับทางเพจก็คือรถสามล้อแชมป์
ครับ
นะครับหรือจะเป็นทาง ไลน์
ทางไลน์ก็
ไอ ดีของเราคือ
at s แชมป์ สาม ดับเบิลยู
ครับผม
นะครับแล้วก็
หรือจะเป็น
เบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทร
ศูนย์ ห้า หกสองสอง
ครับ
หนึ่ง ห้า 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 นะครับ
อีกช่องทางหนึ่งเว็บไซต์
ครับผม
ความเป็นมาเป็นมาของบริษัทเข้าไปอ่านเข้าไปศึกษาข้อมูลได้
ใช่ฮะ
เว็บไซต์ของเราก็แชมป์ไทย ดอท คอม ดับเบิลยูดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู
ดอทแชมป์ไทย
ซีเอชเอ เอ็ม พี ที เอช เอ ไอ ดอท คอม
ครับผม
นะครับและอีกช่องทางหนึ่งช่องทาง TikTok
ฮะ
เออเข้าไปเลยครับรถสามล้อแชมป์ใน TikTok นะครับเข้า
ครับ อยากจะเป็นไวรัลสคริปต์เหมือนกัน
เออเข้าไปดูคลิปเข้าไปดูวิดีโอเข้าไปดูการรีวิวสินค้าต่างๆนะครับท่านจะได้มีข้อมูลที่ในการตัดสินใจที่จะเลือกซื้อรถสามล้อไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันหรือรถไฟฟ้า
ครับผม ครับ
นะครับและอีกอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับตัวแทนจำหน่ายซึ่งตอนนี้เรามีตัวแทนจำหน่ายมากกว่าห้าสิบตัวแทน
ทั่วประเทศเลย
นะครับมีทั่วประเทศนะครับท่านอยู่ตรงไหน นะครับอยู่ตำบลอะไรที่ไหนสามารถเข้าไปสอบถามได้หรือจะ
อืม
ผ่านจากทางสำนักงานใหญ่ของเราก็ได้ นะครับช่องทางการติดต่อแบบนี้ง่ายๆนะครับทักเข้ามาสอบถามเข้ามาในเรื่องบริการอะไหล่นะครับเราบอกแล้วว่ารถสามล้อยี่ห้อแชมป์เนี่ยเราเน้นในเรื่องของบริการหลังการขายนะครับเรามีช่องทางในการสั่งซื้ออะไหล่นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกสองสองหนึ่งห้าห้าหรือจะเป็นทางไลน์หรือทางเพจที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้
นะฮะ ครับ เข้ามาได้เลย ครับ ก็ติดต่อมาได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะประสานงานให้
ใช่เรามีบริการส่งจากบริษัทขนส่งทั่วไป
ครับ
รวดเร็วทันใจครับสั่งปุ๊บโอนปั๊บส่งปุ๊บนะ
ภายในสามวัน ภายในสามวันถึงแน่นอน
ท่านได้รับสินค้าไปซ่อมแซมไปปรับเปลี่ยนไปนั่นได้เลย
ได้เลย
เราบอกว่ารถสำล้อไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันหรือรถไฟฟ้าเนี่ยช่างมอเตอร์ไซค์ทั่วไปก็สามารถดูแลง่าย
ดูแลง่ายครับผมถ้าอย่างรถไฟฟ้าเนี่ยยิ่งง่ายเลยนะฮะสามารถตรวจเช็คได้ง่าย
ดูแลง่ายครับเพราะว่า ใช่ ครับผม
นะครับ
ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนุกด้วย
ครับ ครับผม
ที่ร่วมกดไลค์กดแชร์และขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ตอบถูก
ก็คืออันนี้เหมือนเป็นการแชร์
จริงๆตอบถูกทุกคนแหละเออ
เป็นการแชร์มากกว่า
ในการแชร์ประสบการณ์เนาะว่าว่ารถ
ครับเดี๋ยวแอดมินเราจะทำการสุ่มนะฮะ
ใช่ครับว่ารถสามล้อแบบไฟฟ้าเนี่ยมีประโยชน์อะไรมีข้อดีอะไร
ครับผม
นะครับก็เป็นความคิดของแต่ละท่านไม่ผิดถูกหมด
ครับไม่ผิดไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะ
นะครับแต่เราจะมาฟังไอเดียมาดูไอเดียกัน
ครับ
นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม เราในวันนี้ขอพรุ่งนี้ให้ทุกท่านโชคดีนะครับพรุ่งนี้วันที่สิบหกนะคุณนรินทร์
พรุ่งนี้สิบหกใช่ไหม
สิบหกหวยออก
มีสักสองเลขไหม
มี แปดเก้า
นั่นไง
แปดเก้า
ออกบ่อยนะแปดเก้าเนี่ย
ออกแต่ตามมาหลายงวดแล้ว
ครับ อ่ะโอเคขอให้โชคดีฮะ
โอเค ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ครับร่ำรวยดูแลสุขภาพดีๆคนไหนไปเที่ยวก็ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุข
ครับ
และกลับมาสู้กับชีวิตกันใหม่
ครับผม
นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์สุดท้ายวันนี้ผมกูรูนรินทร์กูรูเจ๋งขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ